ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงเพื่อนๆทาง YouTube ที่น่ารักทุกคน วันนี้มื้อนี้นะครับ ชอบชวนหานะครับ ก็สิพามาเบิ่งนะครับ การแก้ปัญหานะครับ เจ้าทีวีนะครับ รุ่นจอแก้วนะครับ ดึกดำบรรพ์นะครับ แอล จี นะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ทีวีโทรทัศน์นี่ต้องจำเป็นต้องใช้กล่องนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าแบบนี้นะครับ ต้องมีกล่องนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อจะเบิ่งได้นะครับ กล่องดิจิตอลนะครับนะครับ หรือว่ากล่องจานดาวเทียมนะครับเราก็มาเสียบเข้าตรง ขั้ว Input ของ เอ วี นะครับ ก็คือเจ้าเครื่องนี้นี่ครับ ไม่รับสัญญาณ เอ วี นะครับ เปิดเนี่ยขึ้นมาอยู่นะครับ เอ วี นะครับ บ่ว่าสิเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ก็บ่เข้านะครับ นี่ครับ ช่องเสียบ เอ วี นะครับ ด้านหลังนะครับ หลายหูอยู่นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นสนิมนี่คือ เจ้า tuner นะครับ ตัวนี้แต่ก่อนเป็นพระเอกนะครับ เอาไว้รับสายอากาศนะครับ เพราะว่าแต่ก่อน เบิ่งแบบสายอากาศได้นะครับ บ่ต้องมีกล้องนะครับ ถ้าเราอยากเล่นกล้องเล่นอย่างคือการเล่นเกมหรือเสียบวิดีโอนะครับ แต่ทุกมื้อนี้ เราต้องใช้ เอ วี นะครับ ในการเสียบนะครับ มาเบิ่งรุ่นนี้นะครับ เป็น ไอ ซี หลังล่องนะครับ นี่แหละครับ เจ้าตัวปัญหานะครับ เจ้า ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นการ แยกสัญญาณนะครับ ในการรับ เอ วี ช่องต่างๆนะครับ เพราะว่ามันมีหลายช่องนะครับ เอ วี เพิ่นเฮ็ดมานะครับ บ่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ แต่ว่า Input Output ของเพิ่นนี่ มีช่องเดียวนะครับ เพิ่นก็เลย ทำ ไอ ซี มาแยกนะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ ไอ ซี นะครับ แต่เป็นแต่ก่อนเนี่ยเราต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ แต่ตอนนี้ผมสิบ่เปลี่ยนนะครับ ผมสิ ทำให้เบิ่งนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันนี้นะครับ เราบ่ต้องจำเป็น ต้องเบิ่งทีวีที่เป็น tuner นะครับ คือเราเบิ่งแต่ช่อง เอ วี อย่างเดียวนะครับ เราก็ทำการ ดัดแปลงนะครับ คือ ไอ ซี ตัวนี้แหละนะครับ เจ้าเบอร์นี้นะครับ แอล เอ อะไรสักอย่างนะครับ ตาบ่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะออกมาให้เบิ่งชัดๆเลยนะครับ เราก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ แยก Input นะครับ เพราะว่าเราเบิ่งกล้องเดียวนะครับ เบิ่งกล้องจานหรือว่ากล้องดิจิตอลอันเดียวนะครับ บางท่านบางที่ มีเครื่องเก่าๆอยู่เฮือนนะครับ ดีกว่าทิ้งนะครับ เราก็ยังพอได้ใช้อยู่นะครับ จอแก้วนะครับ นี่ครับเจ้า ไอ ซี มันอยู่หน้าตาอยู่ด้านล่างนี่ครับ เดี๋ยวผมทำการดูดตะกั่วออกก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องถอดออกมานะครับ เพื่อจะเห็นได้ชัดๆนะครับ ถอด ไอ ซี ตัวนี้ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมพลิก มาด้านบนนะครับเพราะว่าต้องถอด ออกด้านนี้นะครับเจ้า ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดมาให้เห็นชัดๆเลยนะครับ การซ่อมทุกมือนี้นะครับ ช่างท่านอื่นเพิ่นซ่อมบนโต๊ะนะครับแต่ผมซ่อมบนพื้นนะครับ นี่ครับเจ้า ไอ ซี นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ คือมันหนักนะครับทีวีจอแก้วนะครับบางทียี่สิบเก้านิ้วนะครับยกบ่ได้นะครับ ซ่อมคาพื้นเลยนะครับ น้ำหนักมันหลายนะครับปวดหลังนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งชัดๆนะครับ เดี๋ยวทำการล้างปิ้นก่อนนะครับเพราะว่ามันมีคราบที่เราดูดน้ำยาออกนะครับดูดตะกั่วออก เพราะว่าตำแหน่งต่างๆเนี่ยเพิ่นมีตัวหนังสือบอกอยู่นะครับ เขียนไว้หมดนะครับรุ่นนี้ก็ดีเป็นข้อดีอย่างหนึงนะครับ เราบ่ต้องเปิดหนังสือเบิ่งวงจรนะครับหรือว่า เบิ่ง Data Sheet นะครับ มันมีเขียนไว้บอกหมดนะครับตำแหน่งขาต่างๆนะครับ มันก็สิเป็นการง่ายสำหรับช่างนะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนนะครับ เพื่อจะเห็นชัดๆนะครับท่านผู้ชมจะได้เบิ่งชัดๆนะครับว่าผมเฮ็ดแนวใดนะครับ ในการ แก้ไขปัญหาตัวนี้นะครับคือ เสียบ เอ วี ทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยไม่เข้านะครับ มีสัญญาณนะครับ สัญญาณไม่เข้าเลยนะครับ เราจะมาแก้ปัญหาแบบใดนะครับมาเบิ่งนะครับ นี่นะครับ มันมีตัวหนังสือบอกทุกตำแหน่งนะครับตรงขานะครับ มีทั้ง L in นะครับ L in หนึ่งนะครับ L in สองนะครับ R in หนึ่ง R in สองนะครับอันนี้คือช่องเสียงนะครับ อาร์ แอล นะครับเป็นเสียงสเตอริโอนะครับรุ่นนี้ แล้วก็มี V in นะครับ V in หนึ่ง V in สองนะครับ มีหลายช่องนะครับ แต่ output มันมีอันเดียวนะครับเพิ่นมา มาเข้า รวมที่นี่ครับ อี เอ็กซ์ ที Video เนี่ยครับ ขาที่ห้าสิบสี่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะ มาเบิ่งชัดๆเลยนะครับนะครับตำแหน่งนะครับ มี V out นะครับ L out แล้วก็ R out นะครับมันจะเรียงกันอยู่ด้านบนนะครับ เบิ่งชัดๆนะครับ เราก็จะทำการจำสัญญาณเลยนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้ช่อง แอล หนึ่ง นะครับเราก็ต้องเอา แอล หนึ่ง นะครับ ช่อง เอ วี หนึ่ง นะครับเราก็ แอล หนึ่ง นะครับเนี่ยสายสามสายนะครับ แอล หนึ่ง ออกไป output นะครับ L out นะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ R in หนึ่ง เราก็เอาเข้าเอาออกที่ R out นะครับ V in เนี่ยครับ V in หนึ่ง นะครับเราก็เอา ไปจ้ำกับขา V out นะครับ มันจะ เป็นการต่อตรงสวิตช์นะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งชัดๆนะครับ นี่ครับเอาสายมาจ้ำไปเลยนะครับตามขานะครับตามตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ค่อยๆจ้ำนะครับทีละขานะครับ ก็ระมัดระวังนะครับย่านมันช็อตกันนะครับเพราะว่า ขามันใกล้กันนะครับ ถ้าให้ดีก็ บัดกีด้านบนก็ได้นะครับ ลงมานะครับ แต่นี่ เป็นความมักง่ายนะครับ อยากให้เห็นชัดๆนะครับ ผมบัดกีด้านล่างเลยนะครับ สายไฟนะครับ ถ้าต่อด้านบนนี่มันจะเป็นการยุ่งยากนะครับ แต่มันจะได้ความสวยงามนะครับ แต่แบบนี้ผมจะเอาให้เห็นชัดๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยกันเลยนะครับนี่ครับ จุดนี้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันใกล้กันนะครับ ในการบัดกีนะครับ ผมใช้ตำแหน่ง เลขหนึ่งมัดนะครับ คือเสียบด้านหลังนะครับ ตัวนี้ เสียบสัญญาณด้านหลังเลยนะครับ R in หนึ่งนะครับ L in หนึ่งแล้วก็ V in หนึ่งนะครับ พ่วงเข้ากับ สัญญาณอาวุธนะครับเขียนบอกอยู่นะครับ ขาต่างๆนะครับ ตามที่เก้ามาเบื้องต้นนะครับนี่ครับ บัดกีเลยนะครับ ต่อตรงโดยไม่ใช้ ไอ ซี เลยนะครับ ผมถอดทิมเลย ไอ ซี นะครับ จากนั้นก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ ระวังจุดต่างๆจะให้มันตรงนะครับ ให้มันให้มันช็อตกันนะครับ มาเบิ่งนะครับ ใกล้ๆนะครับ ชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งด้านซ้ายนี่คือสัญญาณภาพนะครับ V in หนึ่งนะครับ ผมต่อกับ V out นะครับ ส่วนสายตรงกลางคือ R in หนึ่งนะครับเป็นสาย สัญญาณเสียงนะครับ ผมก็ต่อ R out นะครับ ส่วนด้านขวาสุดนะครับริมสุดก็ L in หนึ่งนะครับ ก็ต่อ ตำแหน่ง L out นะครับ มันจะไปตรง กับสัญญาณทุกขาเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวทำการเสียบสายลำโพงก่อนนะครับสองสายนะครับ เพราะว่าเป็นระบบสเตอริโอนะครับ ทีวีรุ่นนี้ก็รู้สึกว่าจะหายากแล้วนะครับ คนก็ บ่ค่อยใช้แล้วนะครับ นับวันนะครับช่างจะหมดไปนะครับ ซ่อมจอแก้วนะครับ เพราะว่าคนบ่ค่อยเบิ่งทีวีกันแล้วนะครับ เพิ่นมาเบิ่งโทรศัพท์นะครับ ทุกมื้อนี้ ก็เหลือน้อยแล้วนะครับ ช่างซ่อมที่เป็นซ่อมจอแก้วนะครับ นี่มาดูชัดๆนะครับ ไอ ซี นะครับบ่ได้ใส่เลยนะครับ นี่ครับ ว่างๆเลยนะครับ ไอ ซี ตำแหน่งนี้นะครับถอดออกมาทางนอกเลยนะครับทิ่มเลยนะครับ เพราะมันเสียแล้วบ่ต้องใช้เลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผม ต่อสัญญาณเข้านะครับ เอ วี หนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็เป็น เอ วี สองนะครับ แต่ผมต่อด้านหลังนะเพื่อความสะดวกนะครับ เพื่อ เจ้าของเครื่องมือแล้วไปต่อด้านหลังนะครับ มันจะบ่รกรุงรังนะครับ สายมาเสียบด้านหน้านะครับ อันนี้ผมทดลองให้เบิ่งนะครับนี่ครับ เปิดกล้องนะครับนี่ครับมาแล้วสัญญาณมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็บ่ต้องตกใจนะครับ ภาพที่มันกระพริบนี่คือ กล้องของเฮานี่ มันจับความถี่นะครับ ในการสแกนของจอทีวีนะครับ แสงที่เพิ่น หลอกตาเฮานะครับ ทีวีมันหลอกกล้องบ่ได้นะครับ แต่หลอกตาเฮาได้นะครับ ในการกระพริบนะครับ กล้องมันก็เลยจับมาเป็นภาพกระพริบนะครับ แต่ตาเฮาเบิ่งนี่บ่ได้บ่ได้กระพริบนะครับ ชัดเจนนะครับ ความถี่มันบ่ตรงกันนะครับ ความถี่ชัตเตอร์ของกล้องนะครับ เดี๋ยวพอพากันเลือกสัญญาณนะครับ นี่ไม่ใช่อาการเสียนะครับ คือกล้องเฮาจับ จับทันนะครับ ในการกระพริบ ของเจ้าทีวีรุ่นเก่าในการสแกนภาพนะครับ ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ หกสิบเฮิรตซ์นะครับ มันเลยจับทันนะครับ แต่สายตาเฮามันลอกได้นะครับ มันเบิ่งบ่ได้กระพริบนะครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ ทั้งภาพและเสียงนะครับ มาเบิ่งนะครับ ไอซีอยู่ด้านหลังนะครับบ่ได้ใส่เลยนะครับนี่ครับ
นอนเด้อลา
ว่างๆไปเลยนะครับ
ลาแม่สิกมเจ้า
นี่ครับ
บ่นอนบ่ให้กิน
บ่ได้ใส่ ไอซี เลยนะครับ แต่ว่าก็ยังเบิ่งได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ไปไหวหาสอนตากู